รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย
พีครีดผ้านานแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะสิรีดเท่าไหร่ก็ไม่เรียบสักทีเนี่ยทำยังไงดีเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่คะ
รีดผ้าอยู่ค่ะอาจารย์แต่มันไม่เรียบสักทีนะคะ
อื มครูมีวิธีหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนค่ะ เอาผ้าขนหนูนะคะ ชุบน้ำอุ่นค่ะ แล้วบิดหมาดมาห่อผ้าที่ต้องการจะรีดไว้นะคะ ทิ้งไว้สักสิบนาที แล้วหนูก็เอาผ้าที่จะรีดออกจากผ้าขนหนูค่ะ จากนั้นนำมารีดนะคะ มันจะทำให้ผ้าของหนูนะคะ รีดง่ายขึ้นแล้วก็จะประหยัดไฟด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
You and I go hard at each
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำผ้าขนหนูผืนใหญ่มาชุบน้ำอุ่นบิดให้หมาดๆ ขั้นตอนที่สอง นำผ้าขนหนูผืนใหญ่ที่ชุบน้ำอุ่นบิดให้หมาดๆ มาห่อผ้าที่ต้องการจะรีด ห่อไว้แน่นๆ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที ขั้นตอนที่สาม แกะผ้าขนหนูออกมา แล้วก็นำผ้ามารีดตามปกติ จะพบว่าผ้ารีดง่าย เรียบ และประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น
นั่นเป็นเพราะว่าผ้าขนหนูจะกระจายความร้อนให้กับผ้าที่ถูกห่อเอาไว้ ทำให้ผ้ามีความชื้นทั่วทั้งผืน ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาฉีดน้ำไปที่ผ้าตลอดเวลา เวลารีดก็จะประหยัดเวลาแล้วก็เรียบด้วย
ทิ้งไว้สิบนาที
แล้วเราก็ไปถ่ายขั้นตอนเอาจ้ะ
อืม เซฟไว้ก่อนนะพี่
กะละมังหนูไปไหนละ จะใส่น้ำไหม จะบิดไหม
อืมบอกเอาแจนของเขา
อ๋อ
จะบิดว่า
เออส่ง
เดี๋ยวพิงก็ไปบิดเอา
ไม่ต้องก็ได้ แกล้งทำท่าบิด
จะดูค่ะ
ไม่มีใครรู้กับเราหรอกเนาะ หรือเปล่า
ให้เราแต่งเอาในน้ำเนี่ยค่ะ
เออเอออะ ต้องมีคนหนึ่งทำใช่ไหม
ค่ะ
ก็ที่ส่องเอาใส่น้ำแม่
โอ้มันใส่น้ำอะเอาน้ำออกนะ
เทเลย